สวัสดีครับ มาแล้วรอบดึกหมึกหมึกลวกหมึกลวกครับหมึกลวก มาครับโอ้ย เฮ็ดจูนพูนเนี่ยครับ เบิ่งเนี่ย ป๊อดพี่น้อง ต้องมากินนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดล้วนๆเฮ็ดเองนะครับก็มือมานี่ รอบดึกเจ๊หน่อยดึก เด็กเติบอ่ะสองสามถุงเบิ่ง ส่วนมึงหน่อย อือ มึกกินบ่แซ่บกว่าบ่แม่นเนี่ย มันต้องแบบอืม กินด้วยกัน ขาดแนวเดียวครับแนวจวด ถ้ามีแนวจวดเนี่ยโอ้ย ในเรื่องของเรา จิ้มถึงถึงครับมัน เผ็ดบรรยากาศมาจากขายของ
นึกว่าหลับไปแล้ว
หมึกสดครับหมึกสด
ไปเดี๋ยวไม่ได้แล้วแหละ
มาครับกินน้ำกัน
โอ้กินอะไรเออพี่ ไข่เนอะ
จวด
มาตัวให้สองกล่องแล้วนี่กินไม่หมด
จวด บรรยากาศแบบนี้คือ มาเท่ามาจวด คนหันเข้ามา ครบทุกอย่าง
ห้าร้อยลิตร
หมึกแน่นนี่เลยครับมาเลยครับเกาะพิทักษ์
น้ำหา
อะไรเลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปกินมาสองมือ ปอด แน่นปึ๊ก อืม
ไป
เป็น เป็นเป็นเป็น เบิ่งความเด้งของหมึกครับ หมึกคักๆ แม่แล้วบ่แม่นกับปู <laughs>
พร้อมยังพี่
อืม มาครับ จอดรอบเล็กกินน้ำกัน แซ่บครับ หมึกสด ขอไปทานครับผม โอเคครับ